สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะครับ ก็ถ้าคุณใช้รถ automatic นะครับ คุณจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าเป็นรถใหม่เนี่ยจะต้องเปลี่ยน หนึ่งพัน กิโลแรกนะครับ หรือว่าทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ หลังจากที่ใช้งานไปเนาะ ก็คือ ซื้อรถมาครั้งแรกนะครับ เปลี่ยน หนึ่งพัน กิโลแรกก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ สี่พัน กิโลนะครับ ใช้เบอร์อะไรนะครับ ใช้เบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ก็ได้นะครับสำหรับรถใหม่ทั่วไปนะครับ หรือนะครับใช้เจ้านี้ก็ได้นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับของ Shell Advance นะครับ ใช้กับรถสกูตเตอร์นะครับ ก็คือรถ automatic ทั่วไปนะครับ การที่ใช้นะครับเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ จะใช้กับรถที่วิ่งในระยะทางไกลๆนะครับ แต่ละปีนะครับ ก็ควรใช้ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ มากกว่า สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ ก็คือรถสาย ทัวริ่งทั่วไปนะครับ หรือว่ารถใช้งานส่งของอะไรพวกนี้ฮะที่วิ่งระยะวันหนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะไกลนะครับจำแค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าวิ่งใกล้ๆไปจ่ายตลาดใช้ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ รถใหม่ใช้ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ส่วนรถที่ใช้วิ่งงานไลน์แมนนะครับ วิ่งงานของทั้งหลายนะครับ หรือว่าสายทัวริ่งใช้ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะ การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ให้ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ จุก คลายคลายจุกแค่นั้นนะครับ เพื่อที่เราจะต้องมาคลายน็อตเบอร์ สิบสอง ด้านล่างตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะขันน็อตตัวนี้นะครับ เบอร์ สิบสอง นะครับ ถ้าเราทำที่บ้านนะครับ ให้หาภาชนะแบบนี้นะครับ มาลองตรง น็อตน้ำมันก่อนนะครับ และก็ใช้ประแจเบอร์ สิบสอง นะครับ ในการไขนะครับ เป็นหัวก๊อกแก๊กแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาไขกันนะครับ มันจะมีแหวนอลูมิเนียมนะครับ ก็รอให้น้ำมันไหลจนหมดนะครับ เมื่อน้ำมันไหลออกหมดแล้วนะครับ ไม่หยดแล้วนะฮะ เราก็ปิด น็อตเหมือนเดิมนะครับ ให้ลองแหวนก่อนนะครับ แหวนจะเป็นแหวนของ Honda นะครับ เป็นแหวนอลูมิเนียมนะฮะ ใส่ไปที่เดิมนะครับ ตรงนี้นะครับหากใครมีประแจปอนนะครับ ใช้ประแจปอนนะครับขันที่ยี่สิบสี่นิวตันเมตรนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีประแจปอนนะครับ ก็ ขัน พอตึงมือ <laughs> ขันพอตึงมือนะครับตึงมือบางคนไม่เท่ากันเนาะบางทีอาจจะแข้งแตกได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ต้องความสะอาดเล็กน้อย สำหรับการเติมน้ำมันนะครับถอดจุกตัวนี้ออกก่อนนะครับ จุกตัวนี้นะ ใช้กลวยนะครับ ปาดไปอย่างนี้ ผมเปิด นิดเดียวนะครับ เททั้งหมดนะครับก็จะเททั้งหมดขวดนะครับใช้ ศูนย์จุดแปด ลิตร ไม่ว่าจะเป็น สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ หรือว่า สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ แบบ Synthetic นะครับ ก็ควรที่จะเปลี่ยนทุกระยะ สี่พัน กิโลเมตรนะครับ หรือ หนึ่ง ปีอาจจะเปลี่ยนครั้งนะครับ หากไม่ถึง สี่พัน กิโลเมตรนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ใหม่ใช้ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ ครั้งแรกเนี่ย ถ้าเปลี่ยนนะครับ ก็ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกควรเปลี่ยนนะครับ และก็ทุกๆ สี่พัน กิโลเมตรเช่นกัน กรวย จากนั้นก็ ปิดฝานะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อย่าลืมนะครับน็อต น้ำมันนะครับ ขันด้วย torque ยี่สิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ หากขันเกินกว่านั้นนะ แข้งอาจจะแตกได้นะครับ ก็คือพอตึงมือเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แบบ Synthetic นะฮะ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ สำหรับรถ สาย Delivery ทั้งหลายนะฮะ หรือว่ารถสาย ทัวริ่ง นะครับ ใช้เบอร์นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ